จิ๋วป่วนจอ สวัสดีค่ะโนลีนะคะ
สวัสดีครับไอทานนะครับ
วันนี้มาพบกับจิ๋วป่วนจอ Special วันนี้เป็นเทปพิเศษค่ะ เราพาเพื่อนๆเนี่ย มาเที่ยวที่สวนเสือพัทยากันค่ะ
พวกเราพร้อมยัง
พร้อม
งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนเลยไหม
ไป
ก็เด็กๆนะคะ จะมีเป็นจับเสือเล่นเสือ ตัวนี้เข้าไปจับเป็นไซส์ลูกเสือแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปจับกันที่ลูกเสือ Baby Size แล้วก็ไปนั่งรถชมข้างในกันเนาะ
โอเค
ได้ค่ะ
โอเค นี่เป็นออเดอร์นะคะ เดี๋ยวเด็กๆได้ออเดอร์แล้วไปชำระเงินแคชเชียร์ด้านนู้นกันนะคะ
โอเคค่ะ
เราได้ออเดอร์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปชำระเงินทางด้านนู้นกันค่ะ
อะไร
นี่ไงได้ตั๋วแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลย ใช่ไปกันเลยเจ็บมาก นี่เดี๋ยวเราจะเข้ากันแล้วนะคะ ไหนมีใครเปลี่ยนใจไหม
ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน
ถ้าเปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะทันนะ
ไม่เอาไม่เปลี่ยนอยากกดเสือ
แน่ใจนะ งั้นเดี๋ยวเข้าไปกันเลยค่ะ ไปดูข้อห้ามข้อปฏิบัติก่อนอ่าว่าทำอะไรได้บ้าง ภาษาอะไรภาษาไหน นี่ภาษาไทยอยู่นี่ ภาษาไทย ควรเชื่อฟังเจ้าหน้าที่และผู้ดูแลเสือเอ้ยเอ้ยเสือ เออ เสือ อ่าแล้วก็ระมัดระวังลวดไฟฟ้าอยู่รอบต้นไม้ ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดก็คือดูแลด้วยกันนะ ล้างมือให้สะอาดก่อน ค่อยสัมผัสลูกเสือเออ สวัสดีค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ยื่นตั๋วทีละคนแล้วก็ถอดรองเท้าไปชั้นวางเลยนะคะ
โอเค เด็กๆรบกวนฟังกฎนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในหนูจะจับได้แค่ครึ่งหลังของน้องนะคะ ส่วนหน้าห้ามจับห้ามเข้าใกล้ เดินเป็นกลุ่มเดินตามเจ้าหน้าที่ไม่เดินเองคนเดียว โทรศัพท์ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะคะ ส่วนอันนี้หนูจะจับน้องได้อย่างเดียว จะอุ้มแล้วก็จับน้องไปมาไม่ได้นะคะ โอเค
น้องจะพังแล้ว <laughs> น้องน้องเอาของเล่นจะพังแล้ว อะไรเหรอ เท้า
อันนี้จะเออแปลก ขนมอะไร
แปลกอะ ไปไหน
ถ้าเราจับเบาถ้าเขาว่าพี่ใช่ไหมก็คือถ้าเราจับเบาปลายสุดอย่างเงี้ยเขารำคาญเขาก็จะรู้สึกด้วยความที่
ถ้าน้องไม่มีเล็บ ใช่แล้วเขาขี่ทำไมอ่ะ
เหมือนแมวเลยเวลาเราเล่นกับเขาใช่ไหมเขาก็จะ
ลูกนี้น่ารักมาก ลูกนี้อยากมา อย่าทำน้องแรงนะ
เราเราปล่อยเขา
อันนี้เป็นตัว
รู้สึกไงบ้างรู้สึกว่าตัวน้องมันนิ่มครับแต่ต้องแบบระวังข้างหน้าหน่อยเพราะว่าน้องน้องก็จะธรรมดามาก อุ้มเท้านี่มาก เป็นสกุชชี่เลย
น่ารักไหมน่ารัก
น่ารักน่ารัก
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูตัวที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ได้ค่ะ
เด็กๆเข้าไปข้างในให้อยู่กับเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็เวลาเข้าหาน้องจับน้องจากทางด้านหลังแบบนี้นะคะ เนาะอันนี้ห้ามจับ โอเค
จับมันยังไม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ว่าอันนี้ต้องระวังมากขึ้น
นะครับ
ครับ
คือแบบว่าลายน้องแบบว่าสวยมากอะ
ใช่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 
ตอนน้องนอนน่ารักมากเลยอะ
ใช่
ถ้าตื่นมาถ้าตื่นมา
เออถ้าเออถ้าตื่นมาจะเป็นยังไงอะ
ถ้าตื่นมามันแง่
พี่ให้ นอนกอดทีละคนไหม
ครับ
พี่ให้นอนกอดทีละคนเอาไหมครับ
ไม่เอา
โอเคถ้าเอาเดี๋ยวลุกขึ้นก่อน
คนนี้ครับ คนนี้ดูซิกแพคครับเขาอยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนยืนตรงนี้พี่ก่อนยืนทุกคน
นี่มีซิกแพคด้วยหนูด้วย ตัวนี้มีซิกแพคสวยอ่ะ
ตอนนี้เอธานกำลังแบบเกาะเกาะเกาะเสือนะครับเกาะเกาะจุดเสือ
เอธานกอดเสืออยู่
อย่างมีความสุขค่ะ
กลัวไหมครับ
ไม่สบาย
ดูมีความสุขมากเลยนะคะ
เออ
แต่โนรีเธอไปต่อนะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปนั่งรถชมเสือกันค่ะ
ตอนนี้เราจะเข้าไปในตรงนั้นนะครับ เพื่อไปชมเสือครับ
ทุกคนพร้อมไหม
พร้อม
พี่จำชื่อเสือยังไงคะ
จำชื่อเสือยังไงก็คือ ชื่อแต่ละตัวใช่ไหมมันไม่เหมือนกัน แล้วก็ดูหน้าใบหน้ามันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมลูกอ่า
ใช่ไหมคะ
ถ้าดูลายดูหน้า ดูลำตัวเนาะ
สวยอะ
แต่ละตัวไม่เหมือนกัน
แต่เวลาถ้าถ้ามันโกรธมันมันน่ากลัวขนาดไหนคะ
ถ้ามันกดเราไม่ต้องเข้าใกล้นะผมอันตราย
พี่คะเออที่นี่เปิดกี่ปีแล้วคะ
อันนี้ที่นี่ครับอยู่ที่เจ็ดปีกว่าเข้าแปดปีแล้วครับผม
พวกเราชาวจิ๋วป่วนจอ ก็ต้องขอบคุณพี่เจนด้วยนะคะ ที่พาพวกเราชมและก็ทัวร์
เอ่อวันนี้เราได้ทำสามอย่างครับ อย่างแรกคือไปดูเสือที่อายุประมาณเดือนครึ่ง
อ่า แล้วก็ต่อไปจะไปชมเสือที่อายุประมาณ สี่ เดือนได้ค่ะ
แล้วเราก็ไปดูเสือในซาฟารีครับ เราอยู่ประมาณ สิบห้า นาทีครับ ให้ได้เห็นเสือประมาณเกือบเกือบสิบห้า ตัวได้เลยนะครับ
พี่เจนอยากฝากอะไรให้กับทีมจิ๋วป่วนจอ Special ไหมคะ
ก็ฝากไทเกอร์พาร์คพัทยานะคะ เด็กๆท่านไหนอยากมีประสบการณ์แบบนี้ก็เชิญมาได้ที่ไทเกอร์พาร์คพัทยาเลยค่ะ
พวกเราจิ๋วป่วนจอ สวัสดีค่ะ
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group.